การสร้าง 23 ต่อกันเลยในเรื่องของการสร้าง <laughs> นะครับ เป็นการสร้าง หนังภาพยนตร์ คุณเล่นกันอยู่ทุกวันแล้วนี่ใช่ไหมคุณจะเห็นว่าแอปสร้างภาพเคลื่อนไหวต่างๆนานา แล้วคุณไปดูลึกๆว่าการสร้างเรื่องราว ขึ้นมาให้ดู ว่าเป็นหน้าคน หน้าดาราหล่อสวยงาม ไปดูเรื่องนี้ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ไปดูนี้นะ เป็นละครเป็น ที่มันไม่ได้ทำให้จบให้ละเอียดเลยเพราะมันติดลิขสิทธิ์นะครับติดลิขสิทธิ์ในการเขียนเนื้อหานะครับ แล้วถามว่าการสร้างหนัง แต่ถ้าเราคิดหนังใหม่ล่ะ คิดภาพยนตร์ใหม่ขึ้นมา แล้วเรา generate มัน 100% เลย คุณว่าทีนี้ สมมติทำหนังสักเรื่องหนึ่งถ่ายครึ่งปี แล้วเรา generate มันได้ เราทำมันทั้งหมดเลยประมาณ ผมให้เสร็จๆเลยนะ อย่างมากเลย10 นาที แล้วเราเสียค่าใช้จ่าย ครึ่งปีเสียค่าใช้จ่ายไม่รู้กี่แสน เป็นล้าน แล้วเราจ่ายเดือนไม่กี่เหรียญ แล้วเราก็สั่ง มันทำให้10 นาที เดือนไม่กี่เหรียญนี่คือหลักร้อยนะหลักร้อยหลักพัน สมมติลงทุน1,500ได้หนังเรื่อง ถ้า generate เป็น ภาพยนตร์เรื่อง แล้วไปสร้างวิธีการอย่างอื่นอย่างอื่น เอาไปเรียนกันเองแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น เอาไงอ่ะ หนังเรื่อง10 ล้าน generate เสร็จแล้ว ถ้าคน generate เป็น คนที่เอาระบบมาทุกอย่างมาเขียนเป็น flowchart เสร็จแล้ว ให้ไอ้ generate บอกเลยไม่ต้องใช้นักแสดงด้วยซ้ำ ไม่ต้องใช้ฉาก ไม่ต้องใช้อะไรที่ คุณเห็นแล้ว คุณจะได้ดูมาโทษนะผมก็พูดหนังหุ่นยนต์เรื่องหนึ่งหรือหนังเกี่ยวกับ ซูเปอร์ฮีโร่ นั่นน่ะเขาใช้เทคนิคทั้งนั้นน่ะ แต่อันเนี้ย เอ๊ะถ้า generate เป็น AI มันทำให้ อย่างละ ไม่เกินถ้า generate เสร็จแล้วนะ5 นาที แล้วเสียกี่บาทอ่ะ นั่นแหละความต่างศักย์ตอนนี้ความต่างศักย์ถ้าทำไมเราต้อง generate ในการ ทางด้านบันเทิงเนี่ยมันเสียเงินเยอะนะ มันเสียเงินเยอะนะ แต่ถ้าคนที่เพราะเราต้องจ้างหลาย ๆ คนไหนไฟไหนไหนไฟไหน กล้องไหนโน่นไหนนี่ไหนนั่น แต่ถ้า generate เป็นเนี่ยคุณไม่ต้องใช้อะไร ไหนจะห้องโน่นห้องนี้ห้องนั่น นะแต่ถ้า generate เป็นปุ๊บเนี่ย คุณทำทั้งหมดเนี่ย สมมตินะ ทุน10 ล้าน มาเหลือทุน500,000เอาไงอ่ะ ทีเนี้ย ดีกว่าด้วยจะยาวเท่าไหร่บอกมันได้ด้วยนะ ประมาณนั้นครับ การสร้าง 23